นายพลากรสุวรรณรัตน์ องคมนตรีและคณะ ได้เดินทางไปติดตาม โครงการประตูระบายน้ำ บ้านแม่ปูคา พร้อมระบบส่งน้ำ อันเนื่องมาจากพระราชดำริ สำหรับราษฎรบ้านแม่ปูคาเหนือ หมู่ที่ห้า ตำบลแม่ปูคา อำเภอสันกำแพง ด้วยนายบุญส่งจินา มีหนังสือฎีกา ขอให้นำความกราบบังคมทูลพระกรุณา ขอพระราชทาน โครงการพัฒนาแหล่งน้ำ เพื่อช่วยเหลือราษฎรบ้านปูคาเหนือ ซึ่งประสบปัญหาเดือดร้อนขาดแคลนน้ำ สำหรับอุปโภค บริโภค และทำการเกษตร และในวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้า รับโครงการก่อสร้างประตูระบายน้ำ บ้านแม่ปูคา พร้อมระบบส่งน้ำไว้เป็นโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ และกรมชลประทานได้ดำเนินการก่อสร้างแล้วเสร็จในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งจะทำให้สามารถส่งน้ำช่วยเหลือพื้นที่การเกษตรของราษฎรบ้านแม่ปูคา ประมาณ สองร้อยเจ็ดสิบห้า ไร่ และสามารถขยายพื้นที่รับประโยชน์ได้อีก สองพัน ไร่ ทั้งยังสามารถระบายน้ำในลำน้ำแม่ปูคาได้อย่างมีประสิทธิภาพ และบรรเทาการเกิดอุทกภัยในเขตพื้นที่บ้านปูคา และหมู่บ้านใกล้เคียง ส่งผลให้ราษฎรบ้านแม่ปูคาจำนวน สามร้อยสามสิบสี่ ครัวเรือน ประชากร แปดร้อยเจ็ดสิบ คน มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น มีผลผลิตและรายได้ต่อปีเพิ่มขึ้น จรัญชัยวงศ์ รายงาน